มุ่งมั่นแก้ไขขจัด
นายสมศักดิ์คำสนิท ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิควังน้ำเย็น ขอประกาศเจตนารมณ์ ในการต่อต้านยาเสพติด และขอปฏิญาณว่า ข้าพเจ้า ขอจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ จะร่วมทำความดี เสียสละ ทุ่มเทกำลังกาย กำลังใจ และสติปัญญา อย่างสุดกำลัง เพื่อประโยชน์ของแผ่นดิน ประพฤติตนเป็นคนดี ไม่ยุ่งเกี่ยวยาเสพติดทุกชนิด ไม่ผลิต ไม่ค้า ไม่เสพ หรือให้การสนับสนุน ขอร่วมเป็นพลัง ในการต่อต้านยาเสพติด เฝ้าระวังยาเสพติดในครอบครัว ชุมชน และสังคม ร่วมแก้ไขปัญหายาเสพติด เพื่อสังคมและประเทศชาติ ปลอดภัยจากยาเสพติด อย่างยั่งยืน